สวัสดีครับ แอดอีสานร้อยแปดพันเก้าโดยช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าครับ นำแนวทางหวยฮานอยวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้ เอฟ ซี หรือแฟนๆได้เบิ่งครับ ก่อนอื่นขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเป็นเพียง หวยรัฐบาลของเวียดนามครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี่ครับมาเจาะแตกตรงๆสองน้อยครับ น้อยพิเศษ เจาะหาสองตรงๆเลยครับมาหาสอง น้อยปกติก็เข้าเจ็ดหาตรงๆเลยครับให้หาครับเจ็ดเนาะครับน้อย วี ไอ พี ก็มา วิ่งเจ็ดบนนะครับ ครับมื้อนี้มาตามต่อครับ วันพุธที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มื้อนี้เด่นแปดครับ วันพุธนี่พระราหูเด่นครับ ครับแปดกับห้าครับ ช่วงนี้พฤหัสพระพฤหัสพระนี่กำลังมาแรงครับ มาเสมอครับ วิ่งรูดแปดห้าครับ ฟันตัวเดียวฟันแปดครับ ระวังเลขเบิ้ลแปดแปดห้าห้าในเด้อครับ ระวังเบิ้ลแปดแปดห้าห้าครับ มื้อวานนี่บ่เบิ้ลครับมื้อวานนี่ มื้อนี้ก็น่าสิเบิ้ลครับ ครับแนวทางสองตัวเจาะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปดครับ ครับแนวทางสามตัวครับ แนวทางสามตัวให้หกห้าแปดครับ สองสี่ห้า ห้าสองศูนย์ เก้าแปดสามแล้วก็สี่แปดหกครับ ฝากห้าหกไปอีกแค่ตัวนี้เด้อครับห้าหกครับ ครับก็ขอบอกอีกครั้งครับ หวยกับมีเข่ามีหลุดเนาะครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใช้เปรียบเทียบกับช่องอื่นๆหรือ มีเลขที่มักอยู่ในใจแล้วก็จัดครับถ้าบ่มักก็ผ่านไปครับ ครับก็ขอขอบคุณเด้อครับผู้ใดมา คอมเมนต์มาให้กำลังใจมาสนับสนุนเข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม ทุกมื้อทุกนี่แหล้วครับ บางคนก็มีอุปการะคุณ ขอบคุณหลายๆครับ ครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเด้อครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ